เอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอนาย <laughs> เอาจริงเคยมีคลิปกะอัดต่อหน้านี้นะ แต่ว่าเน่าไปแล้ว ดันไม่มีเสียงผู้เข้าร่วม ยังมันเตอะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าเนาะ ก็
โอ้โหของ
เราเล่นอะไรดี Quick Match นะเราเล่นทนโยนโยนได้กูเล่นบิดแม่งเลย
จะเล่นเหรอ เล่นกูเข้าเลยปะล่ะ
ฮะตอนนี้กูเล่นอยู่ตอนนี้กูเล่นอยู่เนี่ย
เล่นไปแล้วเหรอกดไปแล้วเหรอ
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
โอเคโอเค กู
แว้นแว้นเฮียเด็กแว้นเด็กแว้นมาแล้วไอ้สัตว์
ทันวะ
อืมเออเออเอออือ อีคอดกูตาย ยีดโดรน แล้วก็วิ่งไปเลย แว้นแว้น อู้ อู้ น่ะลาแล้วไอ้เหี้ย ลาเรียบร้อย เชี่ยกูต้องทำได้ดิวะ กูต้องฆ่าคนด้วยบลิดดิวะ มีไหมมีใครไหมมีใครไหม ขอร้องละ
เหี้ย
โอเคกูรอดได้ไงวะ
ไอ้
โอ้โหเชี่ยเลเซอร์แม่งล่อตีนใช่ไหม ตรงนี้ โอ้ อะ โอ้โหเฮียแพ้แบบย่อยยับเลยเฮีย0-2แล้วเนี่ย ไอ้เฮียมันต้องมี comeback อิสราเอลดิวะ comeback อะเข้าใจว่า comeback อะ ไอ้เฮียมีใครติดเลเซอร์วะกูเห็นแม่งมาแต่ไกลเลยเฮียเลเซอร์แม่งมองเห็นโคตรไกลเลย
หึ99เหรอ
ฮะอะไร99
ซองอะ
ซอง99แล้ว กูเก็บมาแทบจะน้ำตาเล็ดแล้วเนี่ยเฮีย
อีกหนึ่งซองจะเป็นอะไรไป
เหลืออีกหนึ่งซองเหลือหนึ่งซองกูก็จะครบแล้วเนี่ย จะครบ
เฮ้ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นนะผมว่าผมมีคลิปโปรเจกต์ที่เปิด100 นัดเอ้ยไม่ใช่100 นัด <laughs> 100 ซอง
ร้อยซองเลย
เบลอแล้วเฮียกูเบลอแล้ว ด้านนอกมันใช้การไม่ได้แล้ว
ไม่กำวันเหรอ
เอ๊ะ โอเค ไม่น่าจะมีใครนะ
โอ้โหเหี้ยแล้วนี่มันมาเกาะผีบ้าไปอะ
เอ๊ะ หายไปใส่วะ หายไปใส่วะ เฮ้ยหายไปใส่วะ
เหี้ยก็หลบไว้
จู่ๆก็อยู่สองคน แต่ฟาก เฮ้ย เชี่ยแม็กวิก เชี่ยกูโดนสปอตอยู่ไหนวะกล้องมันอยู่ไหน โอ้ยเหี้ยปิงแดก
敵オペレーターは残り1人だ。残り15秒。時間切れまで10秒。残り5秒。
ยาฮูไอ้เหี้ยยังชนะวะ
時間内に部屋にバリケードを築いてバイオハザード物質を守れ。
Reinforce
รู้สึกถึงความแข็งแรง
Somebody watching me. โอเค ไอ้มันมองเห็นปะวะไอ้เห็นเปล่าเห็นเปล่าเพื่อนเห็นเปล่า เอ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่าเฮ้ย Somebody watching me เฮีย กูโดนปิงลอยตีนเฮีย เฮ้ยมึงยังอยู่ที่เดิมอยู่จริงเอาไปซะละ เชี่ยไม่มีกล้องไหนเขานั่นเลยอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห หนึ่ง หุ้ยไอ้สัตว์โอ้โหตัวเบเนยชิบหายแล้วเปื่อน โอ้โหแพ้ เหี้ยแพ้ว่ะไอ้สัตว์เศร้าไอ้เหี้ย
เอา
กูแพ้เหี้ย
แก้ แก้แค้นเพื่อน
โอ้โห ตูด เหี้ยกูโคตรเกลียด skin เลยสัสไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวกูจะได้102แล้วอะ
ไอ้อยากไปหิมะ
จะไปมาได้เลยก็ชวนละ Blue Blades เบเบด เล่นนี่กันไอแอด ผมชอบเล่นบุก อย่างแรกเลย วิ่ง
Let's go
อุ้ยไอ้เหี้ยจะตาย ได้ตัวหนึ่งกูหิวแป๊บนึง เอาเชี่ยตกใจโทษโทษโทษไอ้เหี้ย อุ้ย
เอ้า
อู้
เด็กกูเฉย
กูขอโทษ กูขอโทษ
คิดใส่กูเหรอ
ได้ตัวหนึ่งแล้วเอ้ยได้สองตัวแล้วโอเคกูอยากได้ฮิวมากเลยตอนนี้
กูโดนปาด
วิ่งวิ่ง speed run คิววิกิวจะช่วยมึงได้เหรอฮะ อุ้ยเชี่ยกูจะตาย
มึงไม่ร้อนอ่ะ
อู้ เชี่ยมันเอาธงไปเหรอ การให้ได้ไว้เพื่อนการให้ได้ไอ้เหี้ยก่อนที่เราจะแพ้ไหนแล้วกูงงมากเลย
สวยจริง
ไอ้เซฟ
โอ้
double kill มาหนึ่งสอง คิวมันจะหนีรอดเหรอคิวมันจะหนีรอดเหรอฮะ
ไปเรื่อยๆอะ
ปุ้ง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 ไปเลยปุ้งไปเลย
รู้สึกว่า
โอ้ย เอ้ยเกือบตายแล้วกู
โอ้ยกูโดน
เว้ยไอ้เหี้ยธงโอ้โห
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
วนลูปเดียววะ เร็ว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  เออ
โอ้ปกติก็หนึ่งคะแนนเราก็ชนะแล้ว
ใช่ ไอ้เหี้ยกว่าจะปาโดนใช่ไหมเฮ้ย
ไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลือแต่การละตอนนี้
เฮ้ย เออ
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือ20
คุ้มกันยาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเออรีบพง
คุ้มกัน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 
เฮ้ย เกือบตายแล้วกู เชี่ยอะไรเนี่ยเอามึงปากันเองนะเอามึงปากันเองนะเนี่ยมึงปากันเองนะเนี่ยเหี้ยกูจะตายเนี่ย
เอาเชี่ยกูไม่รู้ใช่เหรอโดนเหรอ
โดนเฮ้ยไม่กูโดนเด้งเนี่ยเหี้ย กูกำลังจะตายเนี่ยเหี้ย อ้าวธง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  อ้าวไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยกะยึดแบบเออนั่นเลย
หลุดไปแล้วเนี่ย
เออ
ไม่วางธงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันคือมันกะเอาไว้ตอนหมดเวลาเลยอ๋อ
ทันปะเนี่ย
เชี่ยกูจะตายกูจะแพ้เอ้ยไม่ใช่กูจะตายไม่ใช่กูแพ้
อ๋อยืนธง
กูจะตาย
อ๋อมันคือแผนโอเคโอเค
ไอ้เชี่ยมึงผลักกันทำไมวะ เออ เยี่ยม14 คิวไอ้เหี้ยไม่อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งของวงการปลาหิมะไอ้เหี้ยแค่นี้ก่อนนะก็ สำหรับใครที่ชอบนะกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์นะเพราะกูไม่มีอะไรจะแดกแล้วขอร้องละกดแชร์ไปเยอะไอ้เหี้ยให้โลกนี้ได้รู้จักกูสักทีไปแล้ว